กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ ppfoodstory นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่นี่เลยนะครับ ใกล้ๆนี่เลยกำแพงวัดตะคร้ำเอนนะครับ ร้านนี้นะร้านลูกชิ้นทอดไฟลุกโอ้โหนี่นี่ลุกน้อยนะครับ เดี๋ยวสักพักนี่กำลังจะใส่ไฟใส่ฟืนกันเข้าไปนะครับ ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องลุกขนาดนี้นะสุดจริงนะร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าครับพ่อค้าแม่ค้าขายวันไหนขายราคาอย่างไรบ้างนะแล้วทำไมไฟถึงต้องลุกแบบนี้นะครับนะครับลูกชิ้นทอดไฟลุกบึ้ม ถามแม่ค้าเนี่ยผมสังเกตแม่ค้ามานานแล้ว แม่ค้าง่วงนอนหรือควันเข้าตา
ทานข้าวตา
ควันเข้าตาดูเหมือนจะหลับ
ลืมตาไม่ขึ้น
<laughs> ลืมตาไม่ขึ้นเลย นี่เตรียมเตรียมกันมางี้เลยอ่ะ อันนี้ใช้ฟืนเลยใช่ไหมฮะ อ๋อใช้ฟืนเลย ถ่านก็จะล่วงมาตรงนี้เรียบร้อยทุกวันก็เก็บทุกวันเลยใช่ไหมน่านี่เลยนะ เป็นลูกชิ้นอะไรไหมคะ
ลูกชิ้นปลาค่ะ
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาชุบแป้งทอด
ปลาชุบแป้งทอดมีกี่อย่างอะ มีกี่อย่าง
อย่างเดียวค่ะ
ลูกชิ้นปลาอย่างเดียวเอออันนั้นไม่เกี่ยวใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ชุบค่ะ อันนี้เป็นอย่างทอด
อ๋อนั้นอย่างทอดอันนี้ชุบแป้งทอด อย่างนั้นอย่างนั้นไฟต้องลุกไหม ลุกอันนี้อย่างเดียวโอ้โหดูเนี่ยทุกคน โอ้โหนี่ใส่กันมาแล้วนะทุกท่าน เขย่าด้วยเขย่าด้วย พ่อค้า ทำไมพ่อค้าเลือกอยู่ตรงนั้นนะ ทำไม ไม่ให้เมียมาอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยทุกคนเนี่ย
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
อ๋อเปลี่ยนกันนะ แหมนึกว่า นึกว่า ให้เป็น stand-in อยู่คนเดียวสตันแมน <laughs> ไม่ใช่ stand-in นี่นะ อืมเนี่ยโอ้โห ไฟลุกจริงจังเลยนะครับลูกชิ้นทอดไฟลุกนะครับ เรามาดูตรงนี้กำลังขายกันเลย โอ้นี่ โอ้นี่คลุกแป้งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ มาแล้ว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  อืมทุกคน ร้อนมากนะครับผมอยู่ห่างประมาณเนี่ยเกินเกินเอื้อมแล้วประมาณเมตรกว่าเนี่ยครับ ยังร้อนเลยนะฮะ เตรียมเตรียมปืนมายัดกันตลอดเลย <laughs> เออนี่นะ เป็นดุ้นยาวๆอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ เอ้ร้านนี้สุดอ่ะเพิ่งเคยเจอไอเดียใครเนี่ย
ของย่าค่ะ รับมาจากย่า
ไอเดียเผาฟืนอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อันนี้ย่าทำมาก่อนใช่ไหม
ค่ะ อันนี้รุ่นที่สอง
อันนี้รุ่นที่สอง
ค่ะ
แล้วขายตรงนี้เลยป่ะ
ใช่ใช่ขายตรงนี้แหละค่ะ
ขายตรงนี้ตั้งแต่รุ่น
เมื่อก่อนนะขายฝั่งนู้นขาย
อ๋อขายฝั่งนู้น
ใช่
นะขายไก่ฝั่ง
เวลามีมีนัดอะขายฝั่งนู้น
อ๋อขายฝั่งนู้น แล้วเราย้ายมาฝั่งนี้
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ไฟลุกนี่สไตล์ย่าเลยใช่ไหม อื
<laughs> ค่ะ
มย่าย่าย่าของ
ของแฟน
นอโน่น นะ แล้วกระทะนี่กระทะของย่าป่ะ
ไม่ใช่ค่ะเปลี่ยนไปแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
มีแต่สาลี่ที่เป็นของย่า
ใช่ไหม แล้วย่าเขาจดลิขสิทธิ์ไหมไฟลุกอะ
<laughs> ไม่รู้
ผมว่าผมว่าจดลิขสิทธิ์ได้แล้วนะแบบนี้ โอ้ดีอ่ะดีอ่ะดีอ่ะ
ตัวลิขสิทธิ์เดี๋ยวเสีย
คือขับรถมาไกลๆนะถ้ามาตรงนู้นนะมาไกลๆหลุดโค้งมาปั๊บเนี่ยเจอเลยไฟลุกตลอดเวลาเลยนะครับ จะลุกนี้ตลอดไม่หยุดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตลอดจนเลิกขายเลยนะ
ใช่ค่ะ
ของสั่งให้หนูกินเหรอ
เลิก
เอาขึ้นทีนึงเนี่ยเป็นลูกกี่ลูกเนี่ย
ไม่เคยนับอะค่ะ
เนี่ยเป็นนู่นแหละเป็นชามใส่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 มาเลยนะครับ โอ้โหขึ้นมาอีกแล้วเตรียมเตรียมเตรียม นี่นี่ แล้วมาจากไหนไอ้พวกเนี้ย
ซื้อเข้ามาเหมือนกัน
ไม้เนี่ย ไม้ก็ซื้อมา
ใช่ค่ะ
อื
เขามาส่งให้
เขามาส่งให้
ค่ะ มาเป็นคันรถ
เขาขายไงขายเป็นท่อนหรือขายเป็นไง
ขายเป็นขายเป็นคันรถ
ขายเป็นคันรถ
ใช่ ขายหกล้อมั่งสิบล้อมั่ง
หกล้อบ้างสิบล้อบ้าง เราเคยรับเป็นสิบล้อเหลือไหมอ่ะ
มาเป็นคันละสิบมาเป็นคันสิบล้อ
เนาะ
มาคันเป็นสิบล้อ
รถสิบล้อมาลงดำลง
เอาเอาฟืนเนี่ยนะ
ค่ะ
เรารับเป็นทีเป็นสิบล้อเลยเหรอ
ค่ะกองไว้ที่บ้าน
แล้วแล้วสิบล้อคันหนึ่งขายได้กี่วันนะ
โอ้
เป็นเดือนครับ
อ๋อเป็นเดือน
ใส่เดือนอยู่
โอ้โห อย่างนี้เรียกว่าอะไรเนี่ยอร่อยวัวตายควายล้มเลยแบบนี้นะ <laughs> สุดจริงสุดจริง <laughs> สูตรคุณย่าไฟลุกนะครับ
ใจไฟทะลุ
<laughs> ลูกค้าบอกชอบใจไฟลุก <laughs> นี่ ขายวันไหนบ้างเนี่ย
ขายจันทร์ถึงศุกร์ค่ะส่วนใหญ่จะหยุดวันอาทิตย์
ขายจันทร์หนึ่ง อ่าส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์หยุดใช่ไหม
แต่จันทร์แต่วัน ที่จะถึงเนี่ยหยุดอาทิตย์กับจันทร์
อ๋อแต่โดยปกติขายจันทร์ถึงศุกร์
วันพ่อ ใช่
ขายเวลาไหนเริ่มขายอ่ะ
ขายสามโมง
บ่ายสามเลิกกี่โมงครับ
หมดก็กลับบ้านประมาณทุ่มหนึ่ง
อ่าประมาณทุ่มหนึ่งหมดก็กลับบ้าน
ทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
อ๋อ ร้านนี้ไฟแสงสว่างเราไม่ต้องใช้นี่เลย ร้านนี้ไปไปถึงร้านนู้นเลยนะครับ มาแบบจู่โจมนะเราก็นึกว่าไฟลุกเฉพาะโชว์กล้องที่ไหนได้ลุกกันตลอดเวลา ราคาขายแล้วขายยังไงครับ
อ่าหกลูกสิบ
หกลูกสิบบาทครับ
หกลูกสิบบาท
ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรน้ำจิ้มไหม
ใช่ครับ
อ่าเป็นน้ำจิ้มอะไรครับเนี่ย
น้ำจิ้ม เขาเรียกอะไรเธอ ของย่ารับมาจากย่าก็อย่างนี้แล้วค่ะ
อ๋อ
มันเป็นมะขามเปียกผสมอ่ะ
มะขามเปียกผสมโอ้แสบตา
ใช่
<laughs> ทุกคนผมยืนอยู่ตรงใต้ลม <laughs> น้ำตาไหลเลย <laughs> หลายจริงหลายจริงนะ
ร้อนหน่อยเนาะ
กากเราเอามาทำเป็นเชื้อฟืนได้ด้วย
ค่ะ
เห็นเห็นเขาเคลียร์กากตรงโน้นใส่โอ้แม่ ทุกอย่างเราทำให้มีประโยชน์หมดใช่ไหม
อ๋อมีไม้ด้วย
ย่านี่ทิ้งมรดกอะไรไว้ให้นะพี่สงสัยไหม <laughs> ให้ให้เราสบายหรือให้เราลำบาก
ครับ <laughs>
<laughs> ตกลงอะมรดกนี้มรดกสบายหรือลำบากเนี่ย
ไม่ลูก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำตามมารักย่าใช่ไหม
ครับ
<laughs> รักย่านะ แต่ขายดีก็สบายอยู่แล้วนะพี่เนาะอ่า
ครับ
เธอดูดูให้ที ศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งสอง หกห้าห้าสี่ ขายปะ หนูอะไรแล้ว นะ ส้มแบบแค่หมดเลย
นี่นะ บอกเลยนะครับว่าตรงเนี้ยนะครับที่ท่านเห็นนี่นะ ขึ้นมาเป็นหมดขึ้นมาเป็นหมดนะ
มีแดงเขียว แดงไม่เขียว
อันนี้ทอดกระทะเดียวกันไหม
ใช่
ทอดกระทะเดียวกันแต่อันนี้ไม่ได้จุ่มแป้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้ขายไม้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้าบาทอันนี้สิบบาทสิบบาทมีสองอย่างที่เหลือห้าบาททุกอย่าง
เออนี่นะมาจังหวัดกาญก็ต้องแบบนี้นะอันนี้ห้าบาทอันนี้สิบบาทนะนะประมาณนั้นเลยนะ บ้านเดียวกับแฟนไหม
ครับ
เออบ้านเดียวกันหนีไปหนีกันไปไม่ไหนไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับผม
นี่นะโอ้โหเหลืองแบบ เหลืองแดงสวยงามเลย
เธอไปไหมก็มาดิ
อ่าโอเคนะครับครับขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณนะครับ
อันนี้ขออนุญาตตัวเป็นๆเลยนี่ลูกค้าประจำป่ะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ซื้ออะไรครับเนี่ย
อ๋อ ลูกชิ้นไฟลุกเนี่ยแหละค่ะ
ลูกชิ้น เราชอบเพราะอร่อยหรือเรามาดูไฟ
อร่อยค่ะ
อร่อย
เป็นลูกค้าประจำตั้งแต่ ยายเขาทำแล้วค่ะ เอ๊ย ย่า ย่าหรือยายเนาะ ย่าค่ะ ย่า
นี่คือรุ่นย่าเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่กินมาตั้งแต่รุ่นย่า
ใช่ค่ะ
อายุเท่ารุ่นย่าเขาเลยวะ <laughs> นะ
<chuckles> ดู ดูหน้าแล้ว <chuckles>
<laughs> เออนี่หยอกๆนะนี่ลูกค้านี่ตัวจริงๆตัวเป็นเลยนะที่นี่นะมาซื้อประจำเลยนะไม่ได้ตามไฟนะตามความอร่อยมา
ค่ะ ไม่ๆ โอเคค่ะ
<laughs> นี่ไฟเป็นสีสันแต่ความอร่อยอันนี้สุดยอดเลยใช่ไหมครับนะ
ใช่ค่ะใช่ๆ
ก็ขอบคุณนะครับผมที่ขออนุญาตนะที่ให้ สอบถามไปฝากท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
ร้านเนี้ยไม่ใช่ว่าอลังการแค่นี้นะครับ
ตั้งแต่รุ่นย่าแล้วค่ะ
ตั้งแต่คุณย่าอร่อยตั้งแต่คุณย่าแล้วนะแล้วก็ไฟลุกมานานยัง
ใช่ค่ะ นานแล้วค่ะ
ไฟร้านนี้
หลายสิบปีแล้วด้วยนะ
ไฟนี้ลุกมาหลายสิบปีแล้วนะนี่เลยนะครับก็ตามนี้เลยลูกค้าแน่นๆเลยนะครับขอบคุณอย่างสูงครับพี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่นะเติมฟืนเติมฟืนไอ้ข้างล่างนี่คืออะไรเตรียมเหรอ ไอ้ข้างล่างใหญ่ไว้เพื่อ อ๋อ ไม่ให้มันหลวม อ๋อ
ตรงวัดตะคร้ำเอนนะครับจังหวัดอะไรนะ เป็นเอกจังหวัดอะไรนะ อันนี้เป็นเอก Channel นะครับจังหวัดอะไรนะครับ
วัดตะคำเอนครับอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
จังหวัดกาญจนบุรีนี่เป็นคนแนะนำมาเลยนะครับคนนี้นะมาดู
สุดยอดครับร้านเนี้ย
ร้านนี้สุดยอดเลย
นี่นะ
แล้วตัวเองเราต้องไปเอาอะไรบ้างเนี่ย
ไม้ด้วย
คือมาเป็นแฟรนไชส์พี่เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ครับ แล้วเราก็ขายแฟรนไชส์ด้วยผมผมขายด้วยครับพี่
ศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งสอง
นี่ผมเพิ่งจะเริ่มครับ
หกห้าห้าสี่
เพิ่งจะเริ่มจะขายแล้ว
มีขายปะ
เมื่อกี้เราวิ่งวิ่งล็อกคอมัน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 เรียกของใหญ่มัน ใช่
มาทำ มาทำ
ไข่ไข่เหรอ ไข่ไข่เหรอ ถ้าในไทย
ตรงนี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ ล้นแน่นขนาดนี้กี่ลูกเนี่ย
สิบสี่ลูก
สิบสี่ลูก
ปกติขายหกลูกสิบไม่มีใครได้หกลูกสิบหรอกครับ
เกินใช่ไหม
ได้เกินเกินทุกคน
ส่วนใหญ่จะได้เกิน
ได้กันเกินทุกคน
ไฟลุก
เป็นคนเมืองกาญเลยไหมครับสองคนเนี่ย
ครับผม
ใช่ค่ะ
คนเมืองกาญคนที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
คนที่นี่เลยครับ ครับผม
สี่สิบบาทแป๊บ อันนี้หน้าวัดหรือหน้าโรงเรียน
หน้าลงมาหน้าหน้าโรงเรียนไม่หน้าหน้าวัดโดยวัด
เป็นการรีวิวคลิปหนึ่งนะครับที่ต้องยืนห่างจากร้านค้านะครับ ปกติจะยืนอยู่ใกล้ๆร้านวันนี้ยืนใกล้ไม่ไหว
ที่อะไร
หนึ่งแล้วก็เหลือยี่สิบสองถุง
เอาครับ
ไฟลุกมันช่วยเทคนิคอะไรได้บ้างครับ
ช่วยให้กรอบเร็วครับ
ช่วยให้กรอบเร็ว
ช่วยให้สุกเร็วกรอบเร็ว
สุกเร็วกรอบเร็วให้คนเห็นได้ไกลๆ
ครับ ครับใช่
โอ้เอามาวันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบโลครับ
ยี่สิบโล ยี่สิบโลนี่เรียกว่าเยอะไหม
ผมว่าเยอะแล้วล่ะ
เยอะเลยใช่ไหม
ครับ
เพราะลูกชิ้นพวกนี้มันจะไม่ค่อยหนักใช่ไหมฮะจะออกเบาๆ ผสมแป้งกันตรงนี้ทีละหม้อ
ครับ มอต่อมอ
หม้อต่อหม้อ ยังมีต่อใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม เหลืออีกหม้อหนึ่งอีกสองหม้อหมดแล้ว
หม้อนี้แล้วก็อีกสองหม้อ
อีกหม้อหนึ่ง
อีกหม้อหนึ่งหมดแล้ว
ครับ
วันนี้หมดเร็วเหรอ
หมดเร็วครับ
ค่ะใช่วันนี้หมดเร็ว
วันไหนขายดีสุดครับเนี่ย
ตอบไม่ได้ค่ะ
ตอบไม่ได้ครับ
ตอบตอบไม่ได้เลย
ครับ
ใช่แล้วแต่บางวัน
อ๋อแล้วแต่บางวันเลยนะฮะ ทุกคนครับบางทีท่านดูเวลารีวิวไปอย่างเงี้ยนะฮะบางทีก็จะมีการเข้ามีการออก จากนะเพราะว่าบางทีไฟเดี๋ยวไปทางนู้นเดี๋ยวมาทางนี้ถ้ามาทางนี้ผมก็ต้องหลบหน่อยเพราะร้อนมากก็ต้องหมุนกันเรียกว่ามูฟกันตลอดเวลาแบบนี้เลยนะครับทุกคน นะฮะ นี่เอาขึ้นมามาดูกันตรงนี้นะครับ นี่เอาคลุกกันมาอย่างนี้นะใส่ชาม นี่นี่ โอ้ เมื่อกี้ล่วงเกือบโดนขาเลย <laughs> นี่นะ ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับนี่เลย
เมื่อกี้เมื่อกี้แรปแรปโชว์ แรปแรปเปิดร้าน
ถ้ามีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนเองนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ppfoodstory นะครับ จะตามสรรหาและนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยครับและร้านนี้เป็นร้านหนึ่งที่บอกให้เลยว่าทุกคนนะครับแนะนำเลยนะมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับพ่อค้าแม่ค้านี่ เสี่ยงขนาดนี้ต้องมากินแล้วใช่ไหมน่าแม่ค้าพ่อค้าทำขนาดนี้ ลูกค้าต้องมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ทุกท่านนะครับขออนุ
มาตะคำเอนถ้าไม่กินร้านนี้ไม่ถึงค่ะ
ถ้ามาตะคร้ำเอนถ้าไม่มากินร้านนี้มาไม่ถึงใช่ไหมฮะนี่เลยนะครับ ทุกท่านนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพ่อค้าแม่ค้าครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ